ฮัลโหล เอฟ ซี Football Soccer เป็นไงล่ะเมื่อคืนนี้ เอฟ ซี เขาได้เฮกันแล้วใช่ไหม ไม่รู้ต้องถามใจ เอฟ ซี กันดูค่ะ เชลซีเขาถล่มบาร์เซโลนาไป สาม ประตูต่อศูนย์ค่ะ ทำสถิติเป็นทีมที่ สาม ที่ชนะเจ้าบุญทุ่มในแชมเปี้ยนลีกอย่างน้อย ห้า ครั้งด้วยกัน พร้อมไฮไลท์เอสเตวาทำสถิติยิง สาม นัดแรกติดแบบเหมือนดาวรุ่งรุ่นพี่ค่ะ อย่างเอ็มบัปเป้แล้วก็ฮาลันด์ก็ทำให้เชลซีได้กลายเป็นทีมที่ สาม ที่เอาชนะบาร์เซโลนาในรายการยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกได้อย่างน้อย ห้า นัดค่ะ หลังจากล่าสุดเนี่ยไปเปิดรังสแตมฟอร์ดบริดจ์พิชิตอีกฝ่ายไปอีก สาม ประตูต่อศูนย์ในการแข่งรอบลีกสำหรับ สอง ทีมก่อนหน้านี้ค่ะ ซึ่งประกอบไปด้วยบาเยิร์นมิวนิกที่ทำได้ถึง สิบ ครั้งด้วยกัน และปารีสแซงต์แชร์กแมงที่เคยได้เฮเนี่ยถึง หก หนด้วยกันค่ะ และนอกจากนี้ยังนับเป็นเกมที่เชลซีเอาชนะบาร์เซโลนาในศึกแชมเปี้ยนลีกได้ด้วยสกอร์ที่ขาดลอยที่สุดในประวัติศาสตร์ของสโมสรด้วยค่ะ Congratulations see you tomorrow เจอกันพรุ่งนี้ค่ะทุกคน